ขอวิธีเก็บเงินอาชีพอิสระนะครับ อาชีพอิสระเนี่ยมีความลำบากอย่างหนึ่งเพราะว่าตัวรายได้เราไม่มีความแน่นอน นะครับ เอ่อมันก็เลยอาจจะมีปัญหาสักนิดหนึ่ง ผมแบ่งอาชีพอิสระเป็นสองแบบละกันมองในเชิงรายได้ อาชีพอิสระแบบแรกก็คือกลุ่มที่เป็นการค้าขายทั่วๆไปซึ่ง ในแต่ละวันมีเงินเข้ามาตลอด แต่ไม่เท่ากัน นะฮะมีเงินเข้ามาตลอดแต่ไม่เท่ากัน นะถ้าเป็นแบบนี้ นะฮะคือขายของบางอย่างเนี่ยเวลาในการทำบัญชีอะไรมันก็ไม่มีแต่เราพอจะเก็บอ่าในตะกร้าอะไรต่างๆนะครับได้ ถ้าแบบนี้เนี่ยณสิ้นวันนะตอนนับเงินนับอะไรต่างๆอาจจะเก็บเงินทิ้งไว้สำหรับหมุนเวียนพรุ่งนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ดึงเงินมาเก็บ นะอาจจะไม่ต้องเยอะครับต่อวันอย่างเช่นผมก็เจอ ลูกศิษย์บางคนที่เขาค้าขายเขาก็ดึงมาวันละสามร้อย นะหรือวันละห้าร้อยอ่าแล้วแต่ขายดีขายไม่ดีนี่คือรายได้มาทุกวันวันนี้ สองพัน วันนี้ สามพันเจ็ดร้อย วันนี้เอ่อ สี่พันสองร้อย วันนี้ สามพันห้าร้อย วันนี้ สองพันแปดร้อย มาอย่างนี้ทุกๆวันเลย นะอย่างนี้เราอาจจะดึงไว้สองร้อย สามร้อยก็ได้แล้วแต่นะครับอ่าซึ่งดึงแบบนี้ทุกๆวันเนี่ยเดือนเดือนนึงก็ได้ ห้าหกพันนะถูกไหมอ่าแล้วถ้าสิ้นเดือน มองดูตัวเลขแล้วมันมีเงินพอจะตัดออมได้อีกก็เติมเข้ามาเพิ่มอีก อ่ามันก็ทำให้เราได้เก็บได้ออมนะครับเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าระบบนี่ผมตั้งชื่อของผมเองนะคือชักรายวันนะชักเงินออกจากตะกร้าดึงเงินออกจากตะกร้าเป็นรายวันเลย อีกแบบหนึ่งคืออาชีพอิสระที่ มันมาเป็นก้อนโค้ช บางเดือนเหงาเลยไม่มาเลยบางเดือน สองแสน บางเดือน สองหมื่นห้าพัน <laughs> นะครับ ไอ้แบบนี้การออมก็จะต้องเป็นอีกแบบหนึ่งและอาจจะมีการออมแบบขยักไว้นิดหนึ่งยกตัวอย่างเช่น ว่าเดือนนี้มาแสนหนึ่งเดือนหน้ามา สองหมื่นห้าพัน เห็นไหมเดือนถัดไป สี่หมื่น มันไม่เท่ากันเลย แบบนี้หัวใจสำคัญคือการที่จะต้องรู้รายจ่ายต่อเดือนให้ชัด นะฮะรายจ่ายต่อเดือนให้ชัดสมมุติว่าเราจ่ายเดือนละ สี่หมื่น เดือนนี้เข้ามาแสนหนึ่งมันจะมี หกหมื่น เหลือ ถูกไหมฮะก็ให้เอา หกหมื่น เนี่ยพักไว้ก่อนเป็นออมกินแค่ สี่หมื่น จากนั้นเดือนต่อไปเป็นไงฮะ อ่าเดือนต่อไปสองเข้ามา สองหมื่นห้าพัน โอ้โหขาดมึงขาดเติม หนึ่งหมื่นห้าพัน เข้าไปไอ้ หกหมื่น หักไป หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็เหลือ สี่หมื่นห้าพัน เดือนนี้ก็กินไหว พอเห็นภาพไหมฮะอ่ะนี่ก็อยู่ในบัญชีเงินออมไว้นะเห็นไหมเดือนถัดมาได้ สี่หมื่น อ้าว ไม่ได้ใช้ก็เหลือ สี่หมื่นห้าพัน เท่าเดิมเดือนถัดมาได้ ห้าหมื่น อ้าวกิน สี่หมื่น เอา หมื่น นึงขึ้นไปสมทบเป็น ห้าหมื่นห้าพัน เห็นไหมฮะมันก็เติมขึ้นไปแล้วก็เป็นบัญชีที่จบปีหนึ่งทีเราอาจจะเอาไปวางนะครับทุกๆสามเดือนอาจจะเอาไปวางแบบนี้ก็ได้นะครับก็เป็นสไตล์ของแต่ละคน ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะฮะขอให้เราเก็บได้ออมได้นะฮะมีจัดสรรไปลงทุน ถือว่า very good ทั้งหมดนะครับ